สนับสนุนโดย
เดี๋ยวเรามาคุยกับทั้ง3ท่านที่แขกรับเชิญของเราในวันนี้ต่อนะครับ
ต่อค่ะ
อย่างที่คุยกันเริ่มแรกนะฮะต้นทุนชีวิตของทั้ง3ท่านนี่จะต่ำ
ค่ะ ถ้าบอกต้นทุนต่ำ
นะฮะแต่ว่าต้องใช้แรงเป็นทุนใช้เหงื่อแลกเงินมาต้องบอกว่าอย่างนั้นอย่างคุณตันนี่เห็นบอกว่าต้องแบกของอยู่5
ค่ะ ค่ะ
ปีเลย
ครับจริงๆอยู่บริษัทนี้
นะฮะ ครับ
ไม่ได้แบก5 ปีเข้าไปปุ๊บแบกของก่อน
แบกของก่อน
แล้วก็มาส่งของแล้วมาเป็นเซลล์ตอนสุดท้ายจบด้วยเป็น supervisor
เริ่มต้นยังไงทำไมถึงว่าเป็นคนแบกของก่อนได้เห็นบอกว่าเรียนเมืองนอกเมืองนาด้วย
ก็ โอ้โหเรียนไม่รู้เรื่องครับไม่ชอบเรียนเรียนไม่รู้ลูกไม่หล่อพ่อไม่รวย
อ๋อเหรอฮะ อ๋อเหรอ
เรียนไม่เก่งก็เลยเป็นส่วนเกินของห้องเรียนอะไรเงี้ย
อ๋
ก็เลยแบบ
ตอนที่อยู่ต่างประเทศน่ะเหรอคะ
อ ไม่ใช่
กลับอยู่ปีนังตอนนั้น
อยู่ปีนังอยู่
อ๋ออยู่ปีนัง
เคยไม่เรียนแล้วแต่ว่าผมค้นพบตัวเองว่า
ปีนัง ครับ
ผมมีสิ่งหนึ่งที่คนอื่นไม่มี
ครับ
นั่นก็คือ
คุณหล่อคุณรวยนะส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีสิ่งนี้คือความอดทน
ค่ะ
เรียนปีนังถึงชั้นไหนครับ
อ๋อ
ก็ม.3 ผมบอกพี่สาวว่าผมไม่เรียนแล้วแต่ผมว่าตีตั๋วรถไฟมาเลย
อืม
โอ
อืม
ก็พ่อผมก็เป็นคนที่ง่ายๆนะครับ
้
ครับ
เอาไม่เรียนก็พาไปฝากงานเลย
โอ้เหรอ
ที่บริษัทราชธานีเมโทรท่าน้ำราชวงศ์
เขาทำอะไรฮะบริษัทนี้
บริษัทนี้เป็นบริษัทของเครือสหพัฒน์ผมก็เป็นพนักงานใน warehouse แบกของอย่างเดียว
ครับ
เงินเดือน
700 บาทเดือนแรก
700 บาทและหลังจากนั้นเป็นคนแบกของอยู่ที่นั่นกันมาแล้วอยู่ดีๆอยู่ดีๆมาเป็นเท่าแก่ได้ยังไง
มาเป็น น่ะ
จริงเป้าหมายของผมอ่ะคืออยากเป็นเถ้าแก่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ
เท่าแก่ ค่ะ
ครับ
5 ปีผมเป็น supervisor ก็ตำแหน่งค่อนข้างสูงแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
คนที่เป็นผู้จัดการอายุ50 กว่าผม21อ่ะ
นั่นน่ะสิ
โอ้เป็น supervisor แล้วอ่ะ
แล้วผมเชื่อว่าเขาคงไม่ลาออกง่ายๆผมรอไม่ไหวแล้ว ผมก็ตัดสินใจลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเคยทำงานแล้วมีไฟ
ตอนนั้นมีต้นทุนของเรายังมีเงินทุน
ทำ
อ๋อไม่มี
มี
อะไรทำอะไร
เลยครับไม่มีเลยครับ
ทำอะไรฮะทำอะไร
ขายหนังสือพิมพ์ ฉบับละ2 บาทกำไร40 สตางค์
หมายความว่าไปลงทุนเอาหนังสือพิมพ์มาแล้วก็ขายเพื่อกำไร
ใช่ ไม่มีร้านนะครับมันเช่าหน้าบ้านเขาโต๊ะตัวเดียว
ขายที่ไหน
เห็นบอกธุรกิจแรกเริ่มลงทุนวันแรกยัง
โอ้เหรอ
เจ๊
ไม่ทันจะเจ๊งเลย
งเลย
ขายหนังสือพิมพ์เจ๊งได้ยังไงผมอยากรู้
อ้าว ก็ผมก็ขอถึงก็ไม่มีเหลือเงินเลยนะ
ฮะ
ขอเงินพ่อมา 25,000 สาวมา
ครับ
25,000
รวมเป็น 50,000 ด้วย
50,000ก็ไปซื้อของที่แถวหัวลำโพงมีหนังสือขายส่ง
ครับ
นะครับหนังสือพิมพ์มันมีท้องถิ่นส่งอยู่แล้ว
อืม
พวกโปเกบุรีต้องซื้อที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็สมัยก่อนนี้กรุงเทพชลบุรีเป็นรถทัวร์
ครับ
40 บาทใบหนึ่ง
อืม
ผมก็ทำตีซีกับพนักงานคนขับรถ
ครับ ครับ
แล้วตีตัวใบเดียว
อืม
แต่เอาหนังสือทั้งหมด 4-5 หมื่นยัดอยู่ใต้รถทัวร์
เออโอเค
แล้วผมก็ขึ้นรถทัวร์มันเหนื่อยอะเวลาไปที่หนังสือมันเหนื่อยใช่ไหม
ครับ ครับ
หลับไปฝนตกน้ำท่วมเข้าไปในใต้รถทัวร์
ครับ แต่รถทัวร์
ผมไม่รู้ตัวนะผมไม่รู้
หลับสบายอยู่บนรถ
แล้วเอาหลับสบายไปถึงปุ๊บจอดพอดีบะร้านที่ผมขายอยู่ตรง
โอ้โหอารมณ์ได้มากเลยนี้
โอ้ยรวยแล้วเว้ย
อารมณ์ได้มาก
ถึงร้านแล้ว
ข้าม ตรงครับรถทัวร์เลยร้านที่ผมจะดูนะ
ครับ
เออ
จอดปุ๊บเราลบปุ๊บเรารีบไปหยิบหนังสือ
เอา
เขาเปิดออกมาปุ๊บผมสุดทรุบลงไปที่พื้นเลยลุกก็ลุกไม่ขึ้นอ่ะ ข้างในใจมัน
50,000สลายไปกับกองนั้นเลยใช่ไหม
เคยตอนนั้นยังไม่ถนัดว่าคิดว่ายังพอช่วยได้แต่จริงก็ไม่ได้หรอก
ไม่ยังคิดจะกอบกู้หนังสือปึกนี้เหรอฮะ
เคยนั้นกู้มันนานมากเลยครับ
ทำไง
เอาเตารีด
ทำปะคะ
เอาไม้อัดมาทับเอาที่หนีบมันหนีบทำทุกอย่างสุดท้ายทิ้งหมดแหละมันใช้ไม่ได้เพราะน้ำกับหนังสือไม่ถูกกัน
หนังสือเนี่ย อ่ะ
แล้วอย่างนี้พอแบบว่าทั้งเขาสุดทั้งแบบไม่มีวิธีไหนจะช่วยเราได้เงินก็ไม่มีแล้วหมดกำลังใจแล้วมีวิธีฮึดสู้ยังไงคะ
ก็มีทางเลือกสองอัน
ครับ
เลิกก็ไปเป็นเซลล์ใหม่อีกอันหนึ่งก็เคยสู้
ยังไงคะ
ชีวิตของเรามีแค่นี้
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าเราจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจยินดีไม่ยินดีมันเกิดขึ้นแล้วแต่นี้มันมีคำพูดประโยชน์หนึ่งนะที่แม่ผมเคยบอกว่า
ครับ
ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จนะต้องไม่กลัวแพ้
ฮะ
อืม
แพ้เคยทางผ่านของชัยชนะคือแม่ผมพูดไปผมก็ไม่รู้สึกอะไรนะแต่ว่า
โอ้
ก็พูดไป
มันก็เหมือนกับว่าผมว่าทุกคนเป็นนะเวลาคุณจะทำอะไรใหม่ๆมันจะมีอะไรมาทดลองเราอะ
เออ
เพียงแต่ว่าเราจะผ่านมันได้เปล่า
ครับ
ผมก็ลุกขึ้นมาแล้วก็
อืม
แพ้คือทางผ่านของชัยชนะ
ของชัยชนะ
ชัยชนะ
ชัยชนะ
สุดยอดเลย
เนาะเอ้ยเจ๋งอ่ะ
งั้นเคยเจอมาแล้วเอาละเรารู้แล้วว่าเนี่ยมันเป็นบททดสอบของเราเลย
ฮะ
ก็ ลุกมาแล้วก็ไปซื้อใหม่
อืม
เอา
แล้วพี่เอา
ไว้ใต้รถเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่เดี๋ยวนี้ผมพก
อ้าวจริงเหรอ
มิสซ่าไปด้วย
อะไร
เอา
เอามีดไปด้วย
นี่ทำไม
มันชื่ออะไรตัดน้ำเหรอตัดน้ำ
เอาอะไรนะ
ไม่ใช่แล้วถ้าฝนตกแล้วรถทัวร์มันจะจอดเหรอมันไม่จอดแน่อยู่แล้ว
ก็เลยจะเอามีดไปจี้โชเฟอร์ให้จอด
ถูกต้องถูกต้อง
ความจริงพกมีดขึ้นไปกัดจี้ไปเลย
เราทำลักษณะ
ถ้าท่วมอีกทีแล้วผมจะยืมตังค์ใครอีกแล้ว
เป็นความคิดที่ดีมาก
คือตอนนั้น มันอัจฉริยะคิดได้แค่นี้
คิดละ
กลัวเจ๊งอ่ะ
เอาถึง เอาแล้วเป็นไงคะครั้งนั้นจากครั้งนั้น
ฝนไม่ตกฮะฝนไม่ตกก็เลยรอดมาถึงวันนี้
ฝนไม่ตกอ๋อ
รอดตัวไปนะ
รอดตัวไป
คนเราล้มก็ได้ลุกก็ได้มันสำคัญอยู่ที่ว่าล้มกี่ครั้งไม่สำคัญสำคัญว่าลุกขึ้นหรือเปล่า
จริงๆใช่ใช่อัน
ใช่
ถูกไหม
นี้ก็แบบ
ลุกขึ้นหรือเปล่า
ผมเคยบอกเลยว่าผมภูมิใจที่สุดไม่ใช่ไม่เคยล้มเคยล้มทุกครั้งอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวว่าผมลุกขึ้นมาได้เกือบทุกครั้ง
โอเคมาอีกคนหนึ่งบัว
ใครคุณบัวขาว
คนนี้ก็ต้องเคยล้มมาเยอะแหละ
เคย
นะมาแต่ทุกวันนี้เจ็บตัวแลกเงินมาตั้งแต่เด็กเลยฮะ
โอ้โหครับก็
เออตั้งแต่กี่ขวบคะ
ไฟแรก จำได้ไหมแบบอายุเท่าไหร่
อ๋อไฟแรกจำได้มัน8 ขวบได้ครับ
8 ขวบนะ
คือจริงๆแล้วก่อนนั้นไปดูก่อนคือเวทีมวยที่ก็มีการชกกันอะต่อยกันก็เลยอึ้ง
เขาใช้เปรียบมวยเอาใช่ไหม
ตอนนั้นครับเขาตอนนั้นยังไม่ มาเปรียบไง
อ๋อ
ครับตอนนั้นคือไป
ตอนนั้นเราดำยังหรือว่าเพิ่งมาดำตอนหลัง
ดำแล้ว
อ๋อดำแต่เกิดอ๋อนึกว่าตอนเล็กเด็กๆ
ดำได้เกินแล้ว
นี่ป๋าขอ
ขาว เห็นชื่อบัวขาวนึกว่าตอนเด็กๆขาวยังดูแบบ
เออ
แล้ว
ใช่
ไงเขาไปเจอเวที
เสร็จก็ไปเจอปุ๊บเอ้ยก็เลยสนใจไงก็เลยกลับมา
ครับ
ไปขอพี่แถบหมู่บ้านซ้อม
ครับ
อยากชกมวยอยากใช่ครับมา
ออกมาซ้อมก่อนกลับมา
อ๋อมาซ้
ซ้อมก่อน
ซ้อม
นะครับมาซ้อมอยู่ประมาณเป็นเดือนรายเดือนเหมือนกันมีวันหนึ่งก็เลยมีงานที่เขาจะมาประกบคู่มวยเปรียบมวยอะไรครับได้ยินข่าวก็เลยไปขอเงินแม่100
อม ครับ เอาเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อที่จะเอาเงิน100เนี่ยไปวางมัดจำเวลาค่าสมัครเวลาที่กู้
นั่นแน่อ๋อลงทุนก่อนด้วยลงทุนตังค์ด้วยเอา
ถูกต้องครับ ใช่ครับก็เลยขอเงินแม่
ถ้าชนะจะได้อะไร
ก็ชนะก็อีกได้200
ได้ 200
อ๋อเงินของไอ้คนนู้นด้วยเงินเราคืนด้วยอ๋อถ้าแพ้
คนหนึ่งคนนู้น ก็เราคืนด้วยอะไรเงี้ย ถ้าแพ้ก็
เจ็บด้วยไปด้วย
ไปหมดเลยธรรมดาแม่จะทักจะถามว่าเอาเงินไปทำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ครับ ครับ
แต่วันนั้นแม่ไม่ถามไงก็เลยแปลกใจเฮ้ย แม่ทำไมไม่ถามเอาเงินไปทำอะไร
แล้วทราบไหมว่าทำไมแม่ไม่ถามเรา
ก็เลยไม่เอะใจไงครับเดี๋ยวกลับมาค่อยถามแล้วกันก็เลยไปก่อนรีบไปไงครับทางนั้นรีบไปเสร็จ
ค่อยว่ากัน เอาได้มาก่อนก็ไปละ
เปิดพอเปรียบปุ๊บจะมีเขาเรียกรุ่นเท่ากันมาประกบ ยืนบน
เขาใช้อะไรเขาใช้น้ำหนักหรือใช้ความสูงอ๋อเหรอ
ใช้น้ำหนัก ครับน้ำหนักเท่านี้โอเคก็เท่ากัน
อ๋อต้องขึ้นชั่งอ๋อ
ใช่ขึ้นช่างคณะกรรมการเขาก็เรียกคนหนึ่งมายืนหน้าเวทีเพื่อที่จะหาคู่ชกกับคนนี้เพราะไอ้คนที่
ไอ้นี่เคยชกแล้วเนี่ย
จะ มันเก่งแล้ว
อ๋อมันเก่งแล้วมันเก่งแล้ว
เขาก็เลยเอาตัวเอามายืนข้างหน้าก็เลยคนที่เหลืออยากจะชกคนนี้ออกมาเลยอะไรยืนคนนี้
ใครจะชกไอ้นี่
ถูกต้องครับ
กล้ามากี่คน
ไอ้ตัวผมก็อยากชกอยู่แล้ว
ครับ
ไม่สนใจว่าใครจะเก่งแค่ไหนก็เลยก้าวไปเลยครับ
เดินไปก่อนเลย
ก้าวออกไปใช่ไหมไม่ใช่เพื่อนคนอื่นถีบออกไปไม่ใช่นะ
เขาอยากชกอยู่แล้ว
ก้าวไปเลยเป็นไง
แล้วเป็นยังไงผลเป็นยังไงฮะ
ก็ ชนะครับ
อ้า
นี่
ว
ชนะน็อกป่ะ
ได้เงินคืนกลับบ้าน
กลับบ้านครับ
กำไรไป100
เอาเดี๋ยวแล้วอยากรู้สิแม่ว่าไงต่อละแม่
ใช่ครับ พอเปรียบมวยกลับมาก็เลยถามแม่แม่ทำไมไม่ถามว่าจะเอาเงินไป 100 แม่ก็รู้แล้วว่าจะเอาไปทำอะไรก็คือ
เอาไปทำอะไร
รู้ให้เอาไปชก
ชาวบ้านในหมู่บ้านบอกไว้แล้ว
อ๋อ
ว่าจะชกอะไรแม่รู้มาก่อนแล้วไงก็เลยเตรียมไว้รอแล้วอะไร
แม่ก็เตรียมไปแล้วเหอะอ๋ออย่างนั้น
เพราะว่าชาวบ้านห้องเห็นแล้วไงนี่ไปซ้อมอย่างหนักเต็มที่เตรียมตัวไว้แล้วว่างั้นเถอะ
ครับ อ๋อครับใช่ครับ
อันนี้เก่งในระดับเขาเรียกว่าระดับภูธรถ้าเกิดว่าไปขึ้นชกเวทีมาตรฐานสูงๆเนี่ยเป็นไงคะได้ข่าวว่าตอนนั้นแพ้ตลอดเหรอคะ
พอเข้ามาอยู่เวทีมาตรฐานพอเข้ามาชกเวทีใหญ่ๆใน
ครับ ฮะ
อะไรกรุงเทพ สี่ไฟแรกแพ้หมดเลยไฟแรกครับ
แพ้รวดเลย
แพ้รวดครับ
แพ้แบบไหนแพ้คะแนนหรือแพ้
แพ้คะแนนสู้ไม่ได้
ถอดใจเลย
มากครับ
เก็บกระเป๋ากลับบ้านเลยป่ะ
เก็บกระเป๋าแบกกลับบ้านแล้วครับไม่เอาละ
เอา
เอาแล้วไม่ถึงยังมีบัวขาววันนี้อยู่ได้มันน่าจะกลับบ้านไปแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
มันมีอยู่ว่าพอแบกออกไปก้าวไปจากค่ายก้าวหนึ่งมันจะมีอะไรเหมือนกับดึงเราไว้
ครับ เจ้าที่ดึงไว้
ไม่แน่
ไม่ใช่
กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน